ว่านเศรษฐีสอดกอดทรัพย์หรือว่าว่านชัยมงคลฮะใครที่เลี้ยงแล้ว มันไม่สอดนะ แก้ไขยังไงนะหรือว่าต้นไม่สวยแก้ไขยังไง เดี๋ยววันนี้น้าเล็กจะเล่าให้ฟังกันนะว่าวิธีแก้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตาม
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็พามาชมว่านชัยมงคลหรือว่าเศรษฐีสอดกอดทรัพย์ของน้าเล็ก เกิดขึ้นต้นไหนก็เห็นไหมฮะมันสอดกันแบบ เป็นบ่วงเป็น วงอย่างเงี้ยนะสอดกันไปหมดเลยนะนี่ก็ถือว่า ว่านเศรษฐี สอดกอดทรัพย์หรือว่าว่านชัยมงคลนะ เนี่ยเลี้ยงให้มันสวยงามก็ต้องมันสอดกันอย่างนี้แหละนะ มีหลายคนที่บอกว่าไปซื้อมาแล้วมันไม่สอด นะ เกิดมาแล้วมัน ใบชี้โดชี้เดออกไปเลย ไม่รู้ว่าได้ของจริงหรือเปล่าอันนั้นก็ไม่ทราบเหมือนกันฮะแต่ว่า น้าเล็กก็จะมาบอกวิธีแก้ว่า ลองดูนะพอน้าเล็กทดลองแล้วได้ผลฮะ หรือต้นไม่สวยต้นสูง โปร่งสูงยาวเกินไปไม่สวยก็มีวิธีแก้นะ ดูต้นของน้าเล็กที่แก้ปัญหาไปต้นนี้มันจะสูงโปร่งนะ สูงมากนะสูงประมาณอย่างนี้เลย แล้วก็ต้นไม่สวย มันสอดไม่สวยด้วย น้าเล็กก็เลยแก้ไขก็คือ ตัดเลยฮะเนี่ย ตัดให้ต่ำลงประมาณสัก10 เซนหรือ15 เซนประมาณนั้นนะเพื่อความสวยงาม ผ่านไปมีไม่กี่วันเขาก็จะ มีลำต้นใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยพอออกมาเขาก็จะเนี่ย สอดอย่างนี้แหละฮะนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวฮะถ้าเกิดว่า ต้นไม่สวยหรือต้นไม่สอดเนี่ย บางทีต้นเล็กมันก็อาจจะเป็นอย่างนี้มัน ออกมามันยังไม่สอดใบมันยังสั้นอยู่นะเนี่ย นี่ใบใหม่เห็นไหมฮะ ยังสั้นอยู่ยังไม่สอด นะไม่ต้องไปกลัวนะ เลี้ยงไปไม่นานเดี๋ยวมันก็จะสอดเอง แต่ถ้าต้นไม่สวย มันสูงโปร่งเกินไป เราสามารถที่จะตัดได้ไม่ต้องกลัวตายฮะนะ เนี่ยมันมีหัวของมันอยู่เนี่ยเราตัดแถวนี้ เนี่ยขึ้นมา ไม่กี่เซนนะ มันก็จะ สอดกันแล้วนะนี่ฮะเนี่ย เห็นไหมฮะ ง่ายๆฮะวิธีการง่ายๆใครก็ทำได้นะ วันนี้น้าเล็กก็มาเล่าให้ฟังนะ ว่าวิธีการแก้ไขง่ายๆ ถ้ามันไม่สอดก็ลองใช้วิธีนี้หรือว่ามันสูงไม่สวยก็ ใช้วิธีการนี้แหละ ตัดลำต้น ครับผมสำหรับวันนี้น้าเล็กก็เอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากกันครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมสวัสดีครับ